สวัสดีครับพบกับโจชี้เป้านะครับวันนี้โจอยู่ที่นิสสัน SK ชัวนะครับวันนี้มาพร้อมกับเจ้าคันนี้เลยกระบะทำเงินนะครับเป็น นิสสัน NAVARA ตอนเดียวนะครับคันนี้เป็น รุ่นกระจกมือหมุนนะครับ มีค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะครับอยู่2โปรโมชั่นด้วยกันนะครับ โปรโมชั่นที่1นะครับ ออกรถ0 บาทนะครับผ่อนเพียง 8,300 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับแล้วไม่ต้องการเสียดอกเบี้ยนะครับเรามีโปรโมชั่นในการดาวน์ที่ 25% นะครับแล้วก็ฟรีดอกเบี้ยให้นาน 60 เดือนเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้างเดี๋ยวโจพาไปแนะนำกันครับ ครับสำหรับ NAVARA กระบะตอนเดียวคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ พร้อมกับเทอร์โบนะครับ มาพร้อมกับแรงม้าที่ 163 แรงม้านะครับที่แรงบิดที่ 163 นิวตันเมตรนะครับถือว่าเป็นรถคันนี้ที่ ประหยัดน้ำมันแล้วก็มีอัตราเร่งที่ดีนะครับแล้วก็คันนี้ยังมาพร้อมกับ แชสซีนะครับซึ่งนิสสัน NAVARA ของเรานะครับเป็นแชสซี2ชิ้นประกบกันนะครับเป็นเหล็กกล้านะครับซึ่งแข็งแรงมากๆนะครับรองรับน้ำหนักในการบรรทุกหนักได้เป็นอย่างดีเลยครับเดี๋ยวพาไปชมด้านท้ายกระบะกันครับ ครับสำหรับ NAVARA กระบะตอนเดียวก็จะมาพร้อม ล้อที่เป็นกระทะเหล็กแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ของเรามีจุดเด่นที่บันไดด้านข้างนะครับที่สามารถขึ้น หรือว่า จะขนของสัมภาระต่างๆในการวางที่ท้ายกระบะได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ขอเกี่ยวของเรามีอยู่ทั้งหมด5ขอนะครับก็สามารถเลือกจุดที่จะเกี่ยวใช้งานได้สะดวกนะครับ แล้วก็ตัวท้ายของเรานะครับ ท้ายกระบะของนิสสัน NAVARA ตอนเดียวของเราจะใช้ ลวดสลิงแบบนี้นะครับเพื่อ การรับน้ำหนักที่ดีนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับประมาณ500กิโลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พื้นกระบะของเรานะครับ ค่อนข้าง ยาวแล้วก็กว้างด้วยนะครับแล้วก็ทำให้สามารถบรรทุกสิ่งของสินค้าต่างๆได้เยอะนะครับถือว่าทำกำไรต่อเที่ยวได้คุ้มนะครับ ถ้าเน้นไปใช้งานขนสัมภาระนะครับผมขนของต่างๆนะครับ สำหรับภายในเดี๋ยวโจพาไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ใช่เลยครับ ครับสำหรับคันนี้ที่โจได้แนะนำไปตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะเป็นกระจกมือหมุนแบบนี้นะครับ ก็เน้นการใช้งานที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็ยังเป็นแบบ 3 ก้านพร้อมตัดด้วยขอบ สีเงินแบบนี้เพื่อเพิ่มความหรูหราและมีมิตินะครับ ส่วนสำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับ ก็ยังเป็นจอขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับผม ตัวนี้เลย แล้วก็เบาะของกระบะตอนเดียวของเรานะครับ ยังสามารถแยกชิ้นนะครับกับ ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ สามารถ ปรับหรืออะไรต่างๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้เข้ากับสรีระผู้ขับขี่ นะครับ เพราะส่วนใหญ่รถกระบะตอนเดียวส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นเดียวติดกันนะครับทำให้ ผู้โดยสารแล้วก็คนขับอาจจะนั่งไปด้วยกันไม่สะดวกครับ แต่ในของนิสสัน NAVARA ของเรานะแยกเพื่อเพิ่มความสะดวกในการขับให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับโปรโมชั่นต่างๆ ที่โจได้เกริ่นไปเมื่อตอนต้นนะครับ เดี๋ยวโจไปย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับโปรโมชั่นในการออกรถที่นิสสัน SK ชัวของเราณเดือนนี้นะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ทั้ง 2 โปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็น ออกรถ0 บาท หรือ ดาวน์ 25%ฟรีดอกเบี้ยนาน 5 ปีนะครับ ทุกโปรโมชั่นเรามี ชุดตกแต่งไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม liner นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนประกันภัยต่างๆ เราพร้อมให้ลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อหาโจนะครับ ที่เบอร์ 0657422498 นะครับ หรือจะติดต่อโจทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับ โจนิสสันป้ายแดงนะครับ ทุกการติดต่อนะครับ โจยินดีให้คำปรึกษานะครับ มาพูดคุยกันไว้ก่อนได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ